ครับวันนี้เราจะเริ่ม การกระตุ้นเส้นพลังเส้นใหม่นะครับ คือเส้นจันทภูสังและก็เส้นรุทังนะครับเส้นสองเส้นนี้จะมี การควบคุมส่วนใหญ่อยู่ที่หูนะครับ ในท่าที่เราจะบริหารกันต่อไปนี้ก็จะเป็นท่าหนึ่งที่จะทำให้ ลดอาการทางหูได้ทุกชนิดเลย เส้น สองเส้นนี้จะมีเส้นทางเดินพลังดังนี้ครับ แนวทางเดินของเส้นจันทภูสังและเส้นรูทางนี้ทางด้านหน้านะครับ จะเริ่มต้นจากท้อง พลังค่อยๆวิ่งขึ้นไปที่หน้าอกนะครับบริเวณราวนม แล้วโค้งไปที่คอ ต่อขึ้นไปจนสุดที่บริเวณหูครับ ทางด้านหลัง เส้นทั้งสองเส้นนี้ก็จะวิ่งในแนวเดียวกับด้านหน้าเลย แต่มีเส้นที่แตกแขนงวิ่งลงมาที่สะโพก แล้วก็มาสิ้นสุดที่บริเวณก้นย้อย เส้นนี้นะครับจะควบคุมดูแลสุขภาพซึ่งเกี่ยวกับอาการแบบปวดหู หูตึง หูอื้อ ลมออกหู นอนไม่หลับ เบื่ออาหาร ปวดเมื่อยร่างกาย คอแห้ง น้ำลายน้อย ท่าที่ 24 ประกบเท้าชิดม้วนตัว ท่านี้นะครับจะเริ่มจากการนั่งตัวตรง ประกบเท้าให้ชิดกัน เข่าทั้งสองข้างกางออกมากที่สุดถ้าแนบพื้นได้ก็แนบถ้าแนบไม่ได้ก็เท่าที่ได้นะครับ นิ้วมือจะไขว้กันวางไว้ข้างหลัง จากนั้นค่อยๆม้วนตัวก้มลงนะครับเริ่มจากคอ หน้าอกเอวตามกันมาพยายามให้ศีรษะลงติดพื้นมากที่สุดเท่าที่ทำได้ ขณะเดียวกันแขนทางด้านหลังก็ยกชูขึ้นสูงที่สุด ค้างไว้อยู่ในท่านี้สักครู่หนึ่งนะครับประมาณ10 วินาที จากนั้นค่อยๆยืดตัวกลับสู่ท่าเตรียม พักหายใจแล้วก็วางมือนะครับไปด้านหลัง ให้ปลายนิ้วชี้ออกไปด้านหลังนะครับ จากนั้นค่อยๆขยับ ม้วนตัวไปทางด้านหลังจากคอหน้าอกและก็เอว ค้างไว้อยู่ในท่านี้สักครู่หนึ่ง ไหล่ต้องเปิดนะครับท่านี้ อยู่ในท่านี้สัก10 วินาที จากนั้นค่อยๆคืนกลับสู่ท่าเตรียมครับ ประโยชน์ของท่านี้นะครับก็จะทำให้หน้าอกของเราเนี่ยมีการยืดหยุ่นได้มากเลยนะฮะซึ่งเราต้องการให้อากาศเข้าสู่ทรวงอกของเรามากๆถ้าอากาศเข้าสู่ทรวงอกของเราได้เยอะๆสมองเราก็จะได้รับเลือดไปเลี้ยงได้รับออกซิเจนไปเลี้ยงมากก็จะทำให้สุขภาพโดยรวมทั่วทั้งตัวเนี่ย สามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว